ตื่นแล้ว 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 เห็นกล้อง เห็นกล้อง เห็นกล้องไม่ได้เลย ตื่นแล้ว เห็นกล้อง อืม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 อย่ากัดเพื่อนนะ นั่น นั่น เก่งนะเรานะ เก่งนะเรานะอืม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 ดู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 นู่น เก่งนะเรานะ ตื่นแล้วก็เล่นกัน ตื่นแล้วก็เล่นกัน นู่น เจ้าตัวน้องก็อยากมาหาน้อง อยากเข้ามาหาน้อง แน่ๆอย่ากัดกัน อย่าทะเลาะกันลูก อย่าทะเลาะกัน แน่แน่แน่อืม เก่งจังเลย ดูดูดู